สวัสดีครับ สงครามยูเครนก็ยังดำเนินต่อไป รัสเซียก็ยังทำเป็นแข็งแกร่งดุดัน มีการกล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็นอาชญากรสงครามนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธช่วยยูเครนตามสัญญาคุ้มครอง ก็คือสัญญาบูดาเปสต์เซ็นคุ้มครองยูเครน เบลารุส และก็คาซัคสถานนะครับ แลกกับการปลดหัวรบนิวเคลียร์ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะมีอังกฤษกับรัสเซียนี่แหละครับเซ็นด้วย และหัวรบที่ปลดไปก็ส่งให้กับรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบที่ใช้การไม่ได้แล้วก็ตามนะครับ รัสเซียเป็นคนมาลุกลานยูเครนผิดสัญญาว่าจะคุ้มครอง มาทำลายบ้านเรือนชาวบ้าน เป็นยิ่งกว่าอาชญากรสงคราม แต่รัสเซียก็ยังบอกว่าตัวเองนี่เป็นคนดี ต้องตั้งฉายาให้รัสเซียใหม่ว่าเป็นแมลงสาบแห่งลุ่มแม่น้ำมอสควา เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น พอๆกับแมลงสาบแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รัสเซียฮึดฮัดเบ่งกล้ามจะจัดการคนนั้นแล้วก็คนนี้ จริงๆรบกับยูเครนก็ยังไม่ชนะ ได้แต่เอานิวเคลียร์นี่มาขู่ ตอนนี้มีการประชุมสุดยอดผู้นำของ NATO บรรดาตัวใหญ่ๆของ NATO มาประชุมกันที่ลิทัวเนียนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าบ้านของรัสเซียเลย ห่างจากกรุงมอสโกนี่นิดเดียว ถ้ารัสเซียแน่จริงได้โอกาสแล้วจัดการเลยจะรออะไรล่ะครับ ไม่ต้องยิงจรวดไกลด้วย แต่ว่าดูท่าทางแล้วรัสเซียก็คงไม่กล้า เพราะรัสเซียไม่กล้าโจมตีบนแผ่นดินของลิทัวเนีย ซึ่งก็เป็นสมาชิกของ NATO เพราะว่าจะโดน NATO นี่สวนกลับถึงขั้นสิ้นชาติได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของการรวมตัวกันเป็น NATO ก็เพื่อป้องกันอันธพาลอย่างรัสเซีย รัสเซียก็ได้แค่แสดงอำนาจกับเบลารุส ยูเครน เซอร์เบีย อาร์เมเนียเท่านั้นในยุโรปนะครับ นอกนั้นรัสเซียก็จ่อย ล่าสุดฟินแลนด์กับสวีเดนก็เข้าเป็นสมาชิกของ NATO รัสเซียคงล้ำน่านฟ้าของเขานี่น้อยลงไปนะครับ แถมสงครามยูเครนก็ดูเหมือนว่ารัสเซียจะเดินเกมพลาดเข้าทาง NATO ไปหลายลูกแล้ว ถ้ารัสเซียไม่ได้ดินแดนของยูเครนอันนี้ยิ่งพลาด แต่ถ้าหากถึงขั้นว่าเศรษฐกิจของรัสเซียทรุด รัสเซียเกิดปัญหาภายใน อันนั้นก็คืออภิมหาพลาดนะครับ แต่ตอนนี้รัสเซียแค่พลาดในเบื้องต้นนี้เท่านั้น ต้องรอให้เวรกรรมทำงานของมันไป การประชุมของ NATO ที่ลิทัวเนีย รัสเซียทำอะไรนี่ไม่ได้ ก็ทำได้แค่โจมตียูเครนในระบายอารมณ์นะครับ ยูเครนสกัดโดรนชาฮิดหนึ่งสามหกได้ ยี่สิบหก ลำ โดรนธรรมดาของรัสเซียอีก ห้า ลำ ที่สำคัญนะครับ ยูเครนสกัดโดรนแลนเซตได้อีก สาม ลำ ที่สุดยอดกว่านั้นคือจัดการเฮลิคอปเตอร์ได้ หนึ่ง ลำนะครับ ในรัสเซียนี่คุยนักคุยหนาว่าขีปนาวุธประทับบ่าสิบแปด ลูก ยิงเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนี่ไม่โดน แต่ว่าความจริงคือร่วงเป็นมะม่วงนี่เป็นระยะระยะ กลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ รัสเซียนี่เสียหายทหารไปแล้วประมาณ สองแสน สามหมื่นห้าพันยี่สิบ นาย เพิ่มขึ้น ห้าร้อยสี่สิบ นายนะครับ รถถัง สี่พันแปดสิบเก้า เพิ่มขึ้น สี่ ยานเกราะ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ปืนใหญ่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบสี่ นะครับ จรวด หกร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้น สี่ ระบบป้องกัน สี่ร้อยสิบสี่ เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบ อันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่ง ลำนะครับ โดรน สามพันหกร้อยเก้าสิบสาม เพิ่มขึ้น เจ็ด ที่ยิงได้เมื่อคืนเนี่ยไปนับรวมในวันพรุ่งนี้ ขีปนาวุธ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่าเดิม อันนี้ก็ไม่ยิงมานะครับ เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ หกพันเก้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า และก็อุปกรณ์พิเศษอีก หกร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้น แปด ในวันนี้นะครับ ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วย จะรายงานความสูญเสียเสียหายของรัสเซียนี่มันทุกวัน จะรอดูว่ารัสเซียมหาอำนาจชาติจะแน่สักแค่ไหนนะครับ